ก่อนหน้าที่จะมาทำขนมไทยนะคะ ก็เคยเป็นดีไซเนอร์มาก่อน เราก็ค่อนข้างจะ famous จากการที่เราทำสิ่งที่ใส่ได้ไม่ค่อยจะจริง ก็เลยหลังๆเริ่ม adapt ให้เข้ากับคนมากขึ้นด้วยการทำขนมอะยังไงคนก็กินได้ ขนมไทย friendly มาก เราไม่ต้องซื้อเตาซื้ออะไรให้แพง แค่แบบว่ารู้จักคิดรสชาติหรือว่าแป้นพิมพ์อะไรเพิ่ม เราทำให้มันดูมีมูลค่ามากขึ้น มันก็ขายได้สูง สวัสดีค่ะ โบมนต์ริสสา ลีนุตพงษ์นะคะ เจ้าของร้าน Cafe at Ease แล้วก็แบรนด์ Skin on Skin by มนลิสาค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาทำขนมไทยนะคะ ก็เคยเป็นดีไซเนอร์มาก่อน ก็จะทำทั้งเสื้อผ้าลำลองแล้วก็couture ก็คือชุดราตรีแล้วก็เสื้อผ้าธรรมดา แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น conceptual piece ที่อาจจะออกแบบติดมากๆ ก็ใส่ไม่ค่อยได้จริง จะได้ชื่อเสียงในแบบต่างประเทศ พวกหลุยส์วิตตองพวกอะไร แต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะ famous จากการที่เราทำสิ่งที่ใส่ได้ไม่ค่อยจะจริง ก็เลยหลังๆเริ่ม adapt ให้เข้ากับคนมากขึ้นด้วยการทำขนมอะยังไงคนก็กินได้แล้วเสื้อผ้าเราก็เริ่มวาดรูปอะไรให้เอามาใส่ในหมวกให้กลายเป็นชิ้นที่คนอะใช้ได้จริง เหมือนกับก็พยายามจะให้ศิลปะที่เราชอบเนี่ยอยู่กับคนได้มากขึ้น ก็เลยตั้งตรงนี้ว่าขายกาแฟขาย vibe ก็เลยตั้งชื่อว่า Cafe at Ease At Ease คือแปลว่ามุมสบาย อยากให้คนเข้ามาสัมผัสถึงความสบาย สัมผัสถึงบรรยากาศเป็นกันเอง บรรยากาศที่cozy แล้วก็ขายศิลปะไปด้วย ตอนนี้ในร้านแบ่งเป็น 3 โซนนะคะ ก็คือจะเป็นโซนด้านในที่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น gift shop แล้วก็เป็น area ที่นั่งชิลหรือเป็น meeting room เล็กๆ ที่สามารถมานั่งในบรรยากาศทะเล ด้านนอกก็จะมีโซน bench ที่สำหรับการจิบชานั่งคุยกันเป็นกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่ม Family เป็น outdoor นะคะ แล้วก็อีกโซนก็จะเป็นโซนใหม่ล่าสุดที่อยู่ด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นโซน art gallery ที่เป็น wall สีขาว แล้วก็ปล่อยให้artist หน้าใหม่มาเช่า ราคาย่อมเยาสำหรับ location กลางเมืองนะคะ สำหรับขนมในร้านนะคะ หลักๆก็จะมีขนมชั้นทองเอกสัมปันนี แล้วก็นานๆทีก็จะมีขนมไทยอย่างอื่นเข้ามาแซมล่าสุดก็คือเป็นพวงมาลัยทรงเหลี่ยมที่ใช้สำหรับสงกรานต์เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะทำเป็นทรงกลม มันก็มีความละมุนเป็นวันแม่ที่ขายดีคลาสสิกมาตลอด แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนตอบความต้องการของตัวเองอยากลองทำเป็นทรงเหลี่ยม เป็นเหมือนกับเลขาคณิตคล้ายๆ วัดอรุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น signature โดมเป็นขนมชั้นโดม ที่ข้างหน้าเป็นดอกไม้อาลัว เน้นขายเป็น sugar free เพราะว่าอยากให้ ลูกค้าสุขภาพดีแล้วก็ทานน้ำตาลน้อยหน่อยอะค่ะ อย่างที่บอกว่าขนมไทย friendly มากเลย เราไม่ต้องซื้อเตาซื้ออะไรให้แพงอะแค่แบบว่ารู้จักเอามา adapt รู้จักคิดรสชาติหรือว่าแป้นพิมพ์อะไรเพิ่ม มันก็จะทำให้มัน expand ได้เยอะมาก แล้วก็ margin ก็สูงพอเราทำออกมาแล้วรูปลักษณ์มันไม่เหมือนที่คนเคยชิน เราทำให้มันดูมีมูลค่ามากขึ้น มันก็ขายได้สูงเป็นธรรมดา ธุรกิจกับศิลปะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วสมัยเนี้ยค่อนข้างจะเข้ากันได้ง่ายมากขึ้น คนยอมรับและเคารพศิลปะมากกว่าสมัยก่อน คนน่ะเชิดชูแล้วก็ให้ความสำคัญกับอะไรที่แปลกใหม่ ต้องการความแปลกใหม่ตลอด แต่ความยั่งยืนน่ะมันไม่ได้ work แบบสมัยก่อนที่ว่าเฮ้ยคิดไปเลยวางแผน1ปี ไม่ต้อง1ปีแค่1เดือนอะความชอบก็เปลี่ยนแล้ว สมัยนี้คนมันเปลี่ยนเร็วมาก เพราะฉะนั้นความยั่งยืนจะกลายเป็นความไม่ยั่งยืน ถ้าเราไปยึดติดกับการที่เรา forecast เพราะฉะนั้นเราต้อง flexible แล้วก็ไม่ยึดติดอะยอมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เราอะจะต้องรู้ตัวว่าทำออกมาแล้วมันอาจจะ work หรือไม่ work แต่เราพร้อมที่เราสร้างไฟใหม่ เปิดใจรับฟังว่าตอนนี้ demand เป็นยังไง แล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับมันนะคะ จะกลายเป็นความยั่งยืน